เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะมื้อนี้นะคะเราก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะโอ้มื้อนี้ฝนตกนะคะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะกันยานะคะพายุเข้านะคะฝนตก ตกแห้งเริ่มตกแห้งแล้วเนาะค่ะแต่ว่ากับบ่หวาดบ่ไหวเนาะค่ะเนาะกับบ่เป็นหยังนะคะเกศก็สิเอาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะ มาแบบด่วนนะคะเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าฟ้าวเอาไปลงให้พ่อแม่พี่น้องไว้ทะแนมเบิ่งนะคะโค้งสุดท้ายนะคะคืองวดที่ผ่านมานะคะเนาะของอาจารย์ลำพูนนะคะสี่ศูนย์สามนะคะท่านผู้ชมสี่ศูนย์สามนะคะงวดนี้นะคะเกตแล้วลงให้แล้วนะคะคลิปแรกนะคะที่พระอาจารย์ได้ส่งแนวทางมาให้นะคะเป็น แปดหกสี่นะคะแปดหกสี่กับแปดสองข้างล่างนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อไว้แล้วนะคะพระอาจารย์ว่าถูกแน่นอนนะคะเฮากับบ่รู้เนาะค่ะเนาะเป็นเพียงแนวทางนะคะอาจารย์เพิ่นได้บอกว่าเอาไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเร็วๆนะคะเดี๋ยวสิหาซื้อกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเกดก็สิเอาตัวเลขนะคะมาให้เบิ่งนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าศูนย์สามเนาะค่ะเข้าศูนย์สามงวดนี้โค้งสุดท้ายนะคะของพระอาจารย์นะคะก่อนเฮาสิเข้าไปรับชมแนวทางนะคะของพระอาจารย์ลำพูนนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะเกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้ำในเด้อค่ะฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะให้ทางช่องนะคะได้หาแนวทางดีๆนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องก็แล้วกันนะคะเกดก็สิบ่เว้าหลายนะคะเกดบ่เว้าหลายค่ะเฮากะไปเบิ่งแนวทางของพระอาจารย์ลำพูนไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะสั่งครีมแคลเซียมของเจแดงกระทักแอดเข้าไปเลยนะคะที่ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สามนะคะใส่ดีนะคะถึงบอกต่อนะคะเบิ่งตาหนารถนะคะที่แรกนะคะนาเกตจะเป็นฝาเป็นกะนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเกลี้ยงขึ้นนะคะปื้มนะคะปื้มกับหนาเจ้าของนะคะเนาะค่ะสำหรับท่านใดค่ะทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะที่ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สามนะคะเดี๋ยวเขามาเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าพระอาจารย์ลำพูนนะคะให้โค้งสุดท้ายตัวใดนะคะท่านผู้ชมค่ะมาเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะของอาจารย์พระอาจารย์ลำพูนนะคะกำลังสั่งท้าวเวสสุวรรณใกล้เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมใกล้เสร็จแล้วนะคะคันงวดนี้นะคะแตกสามตัวนะคะเสร็จเร็วนะคะเนาะนะคะนี่แหละค่ะงวดที่ผ่านมานะคะคลิปแรกนะคะที่เกดได้ลงให้ก่อนหน้านี้นะคะที่พระอาจารย์ได้ส่งมาให้นะคะนี่แหละค่ะเบิ่งไปน้ำกันเลยเนาะค่ะนี่ค่ะเบิ่งทั้งสามบินเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะที่เกดได้เอาลงให้นะคะที่พระอาจารย์ได้ส่งแนวทางมาให้แปดหกสี่แปดสองนะคะล่างนะคะแต่ว่างวดนี้นะคะเดี๋ยวเกดเอาขึ้นในเบิ่งค่ะโค้งสุดท้ายนะคะ โตใหญ่ๆเลยนะคะเนาะโตใหญ่ๆเลยนะคะของพระอาจารย์ลำพูน ตัวหนังสือบางงามก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แล้วเกดจะมาเขียนให้นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ วันที่หนึ่ง ตุลาคม หกห้า ชัดกันบ่นอนะคะชัดบ่นอนะคะ เห็นชัดอยู่เนาะค่ะเนาะเห็นชัดอยู่ดอกเนาะค่ะ นะคะ เกดจะมาเขียนให้ แล้วก็ บน อันนี้บนล่างเลยเนาะค่ะ มันว่าให้โค้งสุดท้ายมา บนล่าง อืม นะคะ ไหมานะคะ ของท้าวเวสสุวรรณนะคะเกดจะเขียนให้ทั้งนี้เด้อค่ะ ท้าวเวสนะคะ ตัวหนังสือบางงามนะคะตัวหนังสือบางงาม ท้าวเวสสุวรรณ ฝนกระตก ตัวน้อยลงตัวน้อยลงคือมันบ่ได้กินข้าวเนี่ยค่ะ เป็นโปลิโอบ่ <laughs> ตัวหนังสือเป็นโปลิโอ น้อยลงน้อยลงเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เกดว่าว่าหลาย เดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้เกด เว้าหลายๆค่ะเอาตัวเลขไม่ฟ้าวให้เบิ่งแน่สิว่าอีกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะให้มานะคะ เจ็ดหนึ่งห้านะคะเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ด หนึ่งห้า สี่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง นี่แหละค่ะ แนวทางนะคะของ พระอาจารย์ลำพูนนะคะบริเขียนพระอาจารย์ให้ พระอาจารย์ ลำพูนนะคะ นี่แหละค่ะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะเนาะนี่แหละค่ะให้เบิ่งกันเลยนะคะงวดที่ผ่านมาอันนี้คลิปแรกนะคะที่เกดได้ลงก่อนหน้านี้นะคะเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะสำหรับท่านใดที่ยังบ่เห็นนะคะก็เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะของพระอาจารย์ลำพูนนะคะให้มางวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บนล่าง เจ็ดหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าเน้นๆเลยนะคะแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะแนวทางของพระอาจารย์ลำพูนท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางนะคะคันถูกอกถูกใจนะคะก็รีบไปหาจับซื้อกันไว้เลยเนาะค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่กันเลยเนาะค่ะ แค่ตัวเดียวแค่นั้นนะคะ ค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะไหมากก็คือหนึ่งหาหาหนึ่งไหก้อนหนานี่นะคะก็คือแปดสองล่างตัวเดียวนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ ชอบนะคะก็ตามนะคะท่านใดขัดก็คือผ่านเพราะว่าทางเกตเองก็ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอให้ เฮงเฮงรวยๆถูกหวยงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะขอให้โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกดกะ ฝากไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ